ตอนนั้นเขาถูกสาปให้ชีวิต
แม่เจอศอกตั้งเข้าไปครับนากามุระ
อมตะ ตะเล และเร่ร่อนพเนจรไปใน
นี่พุ่งเข้ามาต้องระวังครับศอกหน้าศอกหลังครับมีงัดมีหงายครับศอกของเสือดำ
ป่า ทำให้เพียงเฝ้ามองผู้คนที่ต้องการ ปกป้อง
จิ้มลำตัวครับนากามุระ
กลายเป็นมอนสเตอร์ของ มือ
นี่ครับปักเข้าไปเอาครับ
ของเทวัต
ลูกหน้าปักจมูกลงไปครับ
เธอหมายความว่า ฉัน หรือชาวเทวัตชาวเมืองของอาณาจักร
โอ้วันนี้ตั้งใจมาศอกครับเสือดำครับ
เทวัตที่ล่มสลายไปเมื่อ 5ปีก่อนงั้นเหรอ
ปกติมีแข้งมีหมัดนะครับ
และที่บอกว่า
รู้ว่านากามุระพุ่งเข้ามานี่ตั้งศอกตั้งศอกเลยครับ
ผู้คนกลายเป็นมอนสเตอร์ นี่หมายความว่า
โอ้โห ครับ แม่อย่างนี้เดี๋ยวงานงอกอีกแล้วครับ
อาบิส
แพทย์สนามได้ทำงานอีกแล้วนะครับแบบนี้คาดเดาแล้วครับ
ในตอนนั้น ไม่เกี่ยวข้องกับเทวัตเท่านั้นแต่จริงๆ
พุ่งไว้พุ่งไว้ครับศอก
แล้วมันก็เป็นชาวเทวัตนั้นเหรอ
มีตัดงัดทุ้งกระพุ้งกลับครับตั้งงัดตั้งหงายครับเอาครับ
แล้วที่บอกว่า
โอ้โหจิ้มขวาครับลูกนี้ครับตรงๆ
นางชื่ออะไรนะ เดสเลฟ
แหม
คือศัตรูของเธอนั่น
งามแท้งามว่าครับลูกนี้ยกนี้ของเสือดำครับ
พลายมอนลงไปหมดแล้ว ไปกับฉันนะพี่
ออกอาวุธได้อย่างชัดเจน
กลับบ้านของเรา
แต่ที่มุมก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับ
บ้าน
ก็อย่าประมาทครับหมัดมวยไม่เข้าใครออกใครครับ
ใช่บ้านคือ
ตัดต้นขาครับฟันเปี้ยงเข้าไป
ก็ คือที่
ก้าวแล้วเสียบครับโอ้
ที่มีวาเรียอยู่ไง ล่ะ
ไม่ต้องแต่งตัวเยอะครับ
ฉันไม่
มาช่อง 8
สามารถ ไปยังโลกต่อไปเพื่อหาบ้านหลังใหม่
รีบยกรีบเสียบรีบกระทำครับ
ด้วย
คะแนนพิศวาสคะแนนหน้าเสือไม่มีครับ
ได้หรอกนะ อย่างน้อย
อาวุธล้วนๆดูแล้วสนุกดูแล้วเข้าใจง่ายครับ
ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ จนกว่า
ไปกันต่อครับเดินหน้าต่อครับให้กำลังใจนากามุระครับ
จะอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทายาทครับนักมวยญี่ปุ่นรายนี้
จะได้ครอบครองบัลลังก์สงครามของกฎแห่งสวรรค์จะไม่มีวันจบสิ้นกฎแห่งสวรรค์
ยก 2 ครับ ต้องไปแล้วศึกคนเดือดครับหามวยดีๆมันๆมาให้ชมกันครับ
ว่า ฟังนะวาเรีย ฉันเคยพูด
จันทร์ถึงศุกร์ 22:45 นาเดินเร็วนะครับเสือดำ
การ เดินทางบนโลกใบนี้และครั้งหนึ่ง เมื่อไปถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางแห่งนี้
แตกหรือเปล่าครับ
จบกับฉันน้อ้งจะได้เห็นความจริงบนโลกใบนี้ด้วยตาของตัวเอง
โอ ย โอ้โหเบ้าตาซ้ายครับเลือดไหลติ่งติ่งติ่งเลยครับพี่หมอคณิต โอ้โห เลือกคิ้วซ้ายครับแม
เราจะได้พบกันอีกไหม
่
ถึงจะต้องรีบบอกวาเรีย แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้
โอ้ยเสียวไส้ครับ
โอ้แล้วแกก็ฟันแม่นเหลือเกินครับเสือดำครับ
ต้องรอต่อไปนะ
ก็อย่างว่าครับพุ่งเข้ามานี่เป็นสองแรงบวกเลยนะครับ
ไม่จริง
ศอกหน้าศอกหลัง
วาเรีย เวลาของเรา
โอ้จากที่ลำบากอยู่แล้วลำบากเป็น2เท่าแล้วครับนากามูระครับ
มีมากพอ ตั้งแต่ต้น พี่
ตอนนี้เข้าไม่ถึงตัวเสือดำครับ แล้วต่อยเกมอย่างนี้เสือดำชอบเลย
โอ้แล้วมาเลยครับตอนนี้เสือดำฉายแล้วนะครับ นั่นครับกระแทกยับ